ดราม่ารอยสัก ลิซ่าBLACKPINK บลิ๊งค์ฟาดกลับมันคือสิทธิ์ร่างกายเขา ยังไม่รู้ว่านี่คือรอยสักใหม่ของลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือเป็นเพียง paint tattoo เท่านั้น แต่ก็สร้างกระแสฮือฮาให้กับแฟนๆ ในโลกออนไลน์ไม่น้อย แต่ขณะเดียวกันกลับมีประเด็นดราม่าหลังจากที่ชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาเตือน อ้างว่าหวังดี มองว่าการที่ลิซ่าสัก ถ้าจะไปทำงานที่ไหนก็ไม่รับ ผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะงานข้าราชการ มองว่าภาพลักษณ์ภายนอกมีผลต่อคนที่ติดตาม หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ลงในโซเชียล ก็มีบลิ๊งค์และชาวเน็ตหลายๆ คนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น อาทิ ทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ ผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะพวกข้าราชการ บ่นอะไรอะลิซ่า ชีเป็นศิลปิน เดมาหลายปีแล้ว จะสักไม่มีใครว่าไม่กระทบกับงานด้วย ลิซ่าไม่ได้จะสอบท้องถิ่นหรือกพนะหล่อน นางไม่ได้เลิกเป็นไอดอลแล้วกลับมาสอบราชการนะ ไม่ชอบนางไม่เป็นไร แต่ความคิดหล่อนมีปัญหานะรู้ตัวไหม หล่อนสมควรกลับมาสนใจดูแลตัวเองได้แล้วนะ